ตอนที่298ศิษย์พี่สาม ศิษย์น้องแปดลงจากภูเขาแล้วหรือ อารามซานชิงหยุนโยกำลังขมวดคิ้วแน่น หลังจากที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกเป็นห่วงพี่ชายเขาเดินขึ้นไปบนภูเขาตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่างแต่ไม่คิดเลยว่าศิษย์น้องตัวน้อยกลับไม่ได้อยู่ที่นี่เสียแล้ว ดวงตาของเขาเบิกกว้างพลางขมวดคิ้วแน่นเขามองหลี่หยวนหมิงด้วยสายตาที่เคลือบแคลงใจอาจารย์คงไม่ได้ไล่ศิษย์น้องแปดลงจากภูเขาไปใช่ไหมครับ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ว่าอาจารย์ของเขานั้นไม่ค่อยชอบศิษย์น้องที่มีชะตากรรมล้างผลาญเงินทองขนาดไหน เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลี่หยวนหมิงก็รู้สึกผิดขึ้นมาและเมื่อเขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เขาก็ยืดอกขึ้นพร้อมกับพูดว่า เหลวไหลหน้าอาจารย์ดูเป็นคนแบบนั้นหรืออาจารย์ได้ดูดวงแล้วและรู้ว่าโจโจจะได้เจอกับคนที่สวรรค์ได้ลิขิตเอาไว้อาจารย์ก็เลยให้โจโจลงจากภูเขาไปและตอนนี้โจโจก็มีพ่อแล้วทั้งยังมีชีวิตก็ที่มีความสุขมากเลยทีเดียวล่ะ แต่หยุนโยกลับขมวดคิ้วแน่นและไม่เชื่อสิ่งที่อาจารย์ของเขาพูดแม้แต่น้อยเขามองไปที่อาจารย์ตั้งแต่หัวจรดเท้าอาจารย์ดูดวงได้ด้วยหรือครับ หมายความว่าอย่างไร ศิษย์เนรคุณ เมื่อเข้าใจสายตาของเขาแล้วหลี่หยวนหมิงก็ตะคอกเสียงดังไม่มีใครทำให้หมดห่วงได้เลยสักคนเขาเลี้ยงดูมาเสียข้าวสุกเปล่า ฮ่าฮ่า เขาจึงบอกที่อยู่ของตระกูลฉินอย่างอารมณ์เสียถ้าอย่างนั้นก็ไปหาโจโจเองเถอะเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าก็รู้จะเองแหละว่าโจโจมีชีวิตที่ดีหรือเปล่า เมื่อพูดจบเขาก็สะบัดแขนเสื้อและเดินจากไปในทันที เห็นเขาเป็นคนแบบไหนกัน การเป็นอาจารย์นั้นเป็นงานที่เหนื่อยจริงๆศิษย์ที่เลี้ยงดูมากับมือต่างก็เกลียดชังเขากันหมด เฮ้ย ส่วนหยุนโยที่อยู่ด้านหลังเมื่อเห็นที่อยู่ของโจโจมาแล้วเขาก็รีบลงจากภูเขาไปทันที สวรรค์ลิขิตอะไรกันมันจะต้องเป็นเพราะอาจารย์ขายศิษย์น้องแปดแน่ๆเขาก็อยากจะเห็นกับตาจริงๆว่าครอบครัวนั้นจะดีกับศิษย์น้องของเขาแค่ไหนกันเชียว ขณะนั้นเองโจโจที่กำลังนั่งอยู่ในห้องเรียนในมือของเธอกับกำลังถือป๊อปคอร์นยัดเข้าปากไปจนมืออ้วนๆของหนูน้อยเหนียวเนอะหนะแต่ก็ไม่คิดที่จะวางของกินลงเลยแม้แต่น้อย ป๊อปคอร์นที่คุณย่าฉินซื้อให้เธอนั้นอร่อยมาก ฮ่าฮ่า งำ งำ เมื่อเห็นเธอกินอย่างอร็ดอร่อยฮั่วจี้อันก็น้ำลายไหล ซึ่งในตอนนี้เขาก็กินได้เยอะขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนแล้วและสุขภาพของเขาก็ดีขึ้นมากด้วยแถมยังกินข้าวได้เยอะขึ้นอีกด้วย เขาจึงหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าและส่งให้เธอเจ้าเด็กอ้วนฉันขอกินด้วยได้ไหม เมื่อเห็นเช่นนั้นโจโจจึงแบ่งให้เขาอย่างใจกว้างมากินด้วยกันสิ ฮั่วจี้อันรีบขยับเข้าไปอย่างกระตือรือร้นก่อนจะหยิบป๊อปคอร์นขึ้นมากินทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมา ทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนี้นะ อร่อยใช่ไหมล่ะ ฮั่วจี้อันพยักหน้าอย่างตื่นเต้น โจโจพูดขึ้นว่าก่อนหน้านี้นายไม่กินอะไรเลย จึงพลาดของอร่อยอร่อยหลายอย่างไปยังไงล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นฮั่วจี้อันก็หรี่ตาลงซึ่งโจโจก็รู้สึกได้ว่าเขามีปฏิกิริยาที่แปลกไปและขณะที่เธอกำลังจะเอ่ยถามนั้นจู่ๆบอดี้การ์ดก็ได้วิ่งเข้ามาหาพอดี 2-3 วันที่ผ่านมานี้พวกเขาได้ไปร่วมถ่ายรายการวาไรตี้เขาจึงไม่ได้ตามไปด้วย เขายื่นขนมเข้าไปให้เด็กทั้งสองพลางหันไปมองที่ฮั่วจี้อันจากนั้นก็หยิบบัตรธนาคารใบหนึ่งออกมานายน้อยครับคุณผู้ชายได้เดินทางไปทำธุรกิจต่างจังหวัดนี่เป็นเงินค่าขนมที่คุณผู้ชายฝากมาให้ครับมีอีกเรื่องคุณนายฮั่วคิดถึงนายน้อยมากๆนายน้อยอยากจะกลับบ้านหน่อยไหมครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นมือของฮั่วจี้อันก็ชะงักไปทันที จากนั้นเขาก็อารมณ์เสียทันทีเขาปาบัตรธนาคารใบนั้นลงบนพื้นพลางพูดขึ้นว่าใครจะอยากกลับไปกันล่ะ สายตาของเขาแดงเรื่อขึ้นมา เดินทางในหัวของเขามีแต่งานเท่านั้นหรือ พ่อแบบนี้ใครจะไปอยากได้กันล่ะ เมื่อเห็นเขาโมโหบอดี้การ์ดก็ไม่กล้าที่จะโน้มน้าวต่อเขาทำได้เพียงส่งสายตาววอนไปทางโจโจ เมื่อเห็นถึงสายตาของเขาโจโจจึงช่วยเขาอย่างเห็นใจเธอมองไปยังฮั่วจี้อันด้วยสายตาที่จริงจังเจ้าเด็กผอมอย่าขว้างปาของมั่วซั่วสิ ฮั่วจี้อันเม้มริมฝีปากและพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาฉันไม่อยากได้เงินของเขาแล้ว ทำไมถึงไม่อยากได้เงินจากเขากันล่ะนายเสียสติไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยนายอยากจะมีพ่ออีกคนไม่ใช่หรือถ้าไม่มีเงินแล้วนายจะทำได้อย่างไร ถ้านายอยากจะเช่าลุงปากไม่ดีต่อนายก็ต้องมีเงินนะ ที่เธอพูดมาก็มีเหตุผล ฮั่วจี้อันจึงเข้าใจในทันทีก่อนจะก้มลงไปเก็บบัตรที่พื้นกลับมาพลางพูดอย่างจริงจังว่าเจ้าเด็กอ้วนเธอนี่ฉลาดจริงๆมันแน่นอนอยู่แล้วโจโจเชิดคางสองชั้นของเธอขึ้นอย่างภูมิใจเพราะเธอนั้นฉลาดมากจริงๆบอดี้การ์ด คุณผู้ชายเอาเงินให้นายน้อยไปเช่าพ่อใหม่ นี่มันอะไรกัน เขาเองก็ถึงกับพูดไม่ออก ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่าหากคุณผู้ชายออกไปคุยธุรกิจต่างจังหวัดบ่ายๆแบบนี้เขาคงต้องเสียลูกชายไปจริงๆสักวัน หลังจากที่ฮั่วจี้อันคิดได้แล้วเขาก็กลับมากินต่อ ไม่นานนักคุณครูประจำชั้นก็เดินเข้ามาหนูน้อยจึงก็รีบเก็บป๊อปคอร์นทันทีก่อนจะวางมืออ้วนๆไว้บนโต๊ะและนั่งตัวตรงอย่างเชื่อฟังจากนั้นก็พูดอย่างร่าเริงว่าสวัสดีค่ะครับคุณครู เมื่อเห็นว่าพวกเขาเข้าเรียนแล้วบอดี้การ์ดจึงไม่ได้อยู่ในห้องอีกพวกเขารีบเดินออกไปทันที วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนโจโจสะพายกระเป๋าใบเล็กๆเดินนำหน้าเพื่อนและตามหลังคุณครูไปอย่างเชื่อฟัง แม้ว่าเธอจะตัวเตี้ยกว่าคนอื่นแต่สายตาของเธอนั้นเฉียบคมมากหนูน้อยรีบวิ่งปรีออกไปทันที คุณพ่อ ฉินเลี่ยจับมือของเธอเอาไว้และมืออีกข้างก็ลูบศีรษะของลูกสาวอย่างอ่อนโยน เย่หลิงเฟิงยื่นหน้าเขามาก่อนจะพูดอย่างเอาอกเอาใจว่าโจโจพ่อหาเจอแล้วนะคนที่ลูกติดค้างดูดวงเขาอยู่ไงอยากรู้ไหมล่ะว่าเขาเป็นใคร เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็รีบหันไปมองเขาทันทีเขาคือใครหรือคะ เรียกพ่อว่าพ่อก่อนสิแล้วพ่อจะบอกหนูเย่หลิงเฟิงพูดอย่างได้ใจ ทำแบบนี้อีกแล้วนะ โจโจทำหน้ามุ่ยก่อนจะพูดยั่วยุเขาอย่างจงใจว่าเชอพ่อของหนูก็รู้แล้วแหละหนูไม่จำเป็นต้องถามลุงหรอก หนูถามคุณพ่อเอาก็ได้ ครั้งนี้เย่หลิงเฟิงไม่ได้ขัดอะไรเขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นใจเพราะเขารู้สถานการณ์อยู่แล้ว เมื่อเห็นเช่นนั้นสายตาของฉินเลี่ยก็ดูเคร่งขรึมขึ้น แน่นอนว่าเขายังไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใครและมันเป็นความผิดของเขาเอง เพราะสุดท้ายแล้วเย่หลิงเฟิงก็เป็นถึงเทพเจ้าแห่งสงครามการที่จะสกัดกั้นแหล่งข่าวเหล่านี้มันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เขาชำเลืองมองไปที่เย่หลิงเฟิงเล็กน้อยก่อนจะหันกลับมามองโจโจเมื่อเห็นสายตาที่คาดหวังของโจโจเขาก็พูดออกมาอย่างรู้สึกผิดว่าให้เวลาพ่ออีกหน่อยนะ ให้ยังหาไม่ได้หรอกหรือ โจโจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยจากนั้นเธอก็จับมือของฉินเลี่ยพลางพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อค่อยๆหาก็ได้หนูไม่รีบค่ะ ไม่รู้ว่าทรงผมที่คอยเรียกโชคลาภให้เธอนั้นจะดึงดูดโชคลาภของผู้เป็นพ่อมาด้วยหรือเปล่า โจโจลูบไปที่ทรงผมของตัวเองด้วยความกังวลสีหน้าของเธอค่อนข้างเครียดเลยทีเดียว เย่หลิงเฟิงพูดขึ้นแต่พ่อรู้แล้วนะถามพ่อสิ โจโจเมินหน้าหนีเขาก่อนจะทำหน้ามุ่ยลุงปากไม่ดีใจร้ายที่สุดเขามักจะรังแกเด็กตัวเล็กๆอยู่เรื่อยเลย เมื่อเห็นว่าเขากำลังคิดสั้นอีกครั้งอัญญาก็จะตบไปที่แขนของเขาเย่หลิงเฟิงจึงรู้ว่าทันทีว่าแผนนี้ไม่ได้ผลเสียแล้วในขณะที่กำลังจะบอกกับหนูน้อยนั่นเองจู่ๆโทรศัพท์ของฉินเลี่ยก็ดังขึ้น เมื่อกดรับสายคุณย่าฉินก็ดังขึ้นมาจากปลายสายทันทีรีบกลับมากันได้แล้วมีคนจะมาแย่งโจโจไป เธอพูดเสียงดังพอสมควรจนหูอันเฉียบแหลมของโจโจนั้นได้ยินอย่างชัดเจนหูของหนูน้อยกระดิกพลางรู้สึกสงสัยเล็กน้อยใครกันนะที่จะมาแย่งตัวเธอไป ลุงปากไม่ดีหรือเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วนี่นา หรือว่าจะเป็นแก๊งค้ามนุษย์ เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้สายตาของโจโจก็เป็นประกายขึ้นมาอีกครั้ง300,000 หยวน หนูน้อยไม่รอช้าเธอรีบดึงฉินเลี่ยขึ้นรถทันทีคุณพ่อคะเราต้องรีบกลับไปปกป้องคุณย่าแล้ว เงินมาหาถึงหน้าบ้านแล้วจะรอช้าไม่ได้ ถ้าเธอไปช้าเงินอาจจะหลุดมือเธอไปก็ได้ ฉินเลี่ยเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ไม่รู้ว่าทำไมหนูน้อยถึงได้รีบขนาดนี้ความคิดของเด็กช่างเกินความเดาจริงๆแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขาจึงเดินขึ้นรถอย่างว่าง่ายและอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะมาแย่งตัวลูกสาวของเขาไป เย่หลิงเฟิงเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเขาขมวดคิ้วแน่นก่อนจะเดินตามขึ้นไปบนรถโดยที่ไม่พูดอะไร จากนั้นรถก็ได้แล่นออกไปอย่างรวดเร็ว โจโจพิงที่หน้าต่างและเห็นอยู่ไกลว่ามีคนยืนอยู่ที่หน้าประตูโดยที่เขาหันหลังให้กับเธอทันใดนั้นดวงตาของเธอก็เป็นประกายในทันที เมื่อรถหยุดลงเธอก็จู่โจมไปที่เขาทันทีขาอ้วนๆของเธอตวัดไปที่ชายคนนั้นพวกแก๊งค้ามนุษย์อย่าคิดหนีนะ เงิน300,000 หยวนลอยมาแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายคนนั้นก็หันกลับมาทันที เมื่อเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังพุ่งเข้ามาเขาก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย ศิษย์น้อง8ศิษย์พี่3